บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย Wirawit_M ธีพิสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยมาติ อะทะโคตาเทวตาเสยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหะอิมังธรรมสมัยยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะทะโคภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสาลีนาโรมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาภุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พิโยนังสัตตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมัญจะที่สังราชาทัตตรัตโถภาสาสติคันทัพพานังอธิปติมาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะที่สังราชาวิรุฬโหตปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอธิปติมาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธัลละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิปุโตสหจันทโนกามเสโถ จะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพะลสตราอาคูปายาคาสหยติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตราสุปนาอิเตเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามงภิกขุนังเสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาริวะ อริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทามานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสห โอทาตะคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารัคชามิสกาจยสสิโนฐานยังอาคาปะชุนโนยุทิสาภิวสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตคาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสห ปุวุฒชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสทอิสราอาคูปเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกนหัสสะมันทิยังเอถะคณหะทะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติตัทธะมาเสโนกนะหเสนังอเปสยิปานินาตลมาหัจจะสลังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธานยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมักกะลุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันทก ชัยยะชัยยะคัจคนนตุลงสุกระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาสพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสพเพหิยติภิ สุนันตุโกนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิพัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิ วิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิ สัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ